TNN SKY NEWS สนับสนุนโดย TrueMove H 3G Plus เร็วแรงครอบคลุมทั่วกรุงเทพทั้งบนดินและใต้ดิน
TNN Sky News วันนี้ค่ะเรามีภารกิจมาสำรวจน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะเราจะมาสำรวจกันหลายๆจุดโดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำในแม่น้ำบางปะกงและแม่น้ำปราจีนบุรีโดยเฉพาะในจังหวัดสระแก้วและจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ TNN Sky News เริ่มต้นบินสำรวจที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีบริเวณตลาดเทศบาลกบินบุรีพบว่าน้ำอย่างท่วมสูงถนนไม่สามารถใช้การได้มีเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่และเรือเท่านั้นที่เป็นพาหนะสัญจรเมื่อมองจากมุมสูงยังเห็นว่าผู้คนแถบนี้หลายคนต้องใช้วิธีเดินลุยน้ำออกมาจากบ้านบางช่วงน้ำลึกระดับหน้าอก น้ำที่ไหลเข้าท่วมบริเวณนี้เป็นน้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีที่ไหลมาจากจังหวัดสระแก้วซึ่งยังคงไหลมาสมทบต่อเนื่องทั้งจากทางด้านแควพระปรงและแควพระสะทึงโดยจากนี้น้ำจากบริเวณนี้จะไหลลงสู่พื้นที่ลุ่มต่ำทั้งอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองและอำเภอบ้านสร้าง TNN Sky News บินเลาะมาตามลำน้ำสำรวจอำเภอเมืองปราจีนบุรีพบว่าน้ำในแม่น้ำบางปะกงมีปริมาณมากจากมุมสูงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเริ่มมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งสร้างผลกระทบให้กับบ้านเรือนศาลเจ้าและวัดส่วนริมตลิ่งด้านหน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรน้ำที่เริ่มเอ่อนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆขณะนี้เริ่มมีการนำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าสร้างผลกระทบกับการสัญจรบนถนนด้านหน้าโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยส่วนปลาในกระชังที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้มองจากด้านบนก็เห็นอย่างชัดเจนว่าว่ายลอยน้ำอยู่บริเวณผิวน้ำมากขึ้นเพื่อรับออกซิเจนเพราะในขณะนี้น้ำในแม่น้ำมีสีขุ่น จากจุดนี้เรามุ่งหน้าอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพบว่าระดับน้ำลดลงจนถนนทุกสายสามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วและพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมนั้นขณะนี้เห็นร่องรอยคราบโคลนที่ยังหลงเหลืออยู่โดยพ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำสินค้าจำพวกกางเกงยีนและเสื้อผ้ามาตากผึ่งแดดแล้วสำหรับพื้นที่บางส่วนยังคงเห็นภาพการไหลออกของน้ำตามคลองสาขาต่างๆที่มุ่งหน้าไปยังประเทศกัมพูชา จากการบินสำรวจของเรานั้นนะคะก็พบว่าหลายพื้นที่นั้นคลี่คลายลงไปแล้วในขณะที่อีกหลายพื้นที่ก็ยังคงวิกฤตค่ะแต่สิ่งที่จะต้องจับตาต่อจากนี้นั่นก็คือฝนและก็สถานการณ์น้ำที่จะไหลบ่ามาจากเทือกเขานั่นเองค่ะดิตพงษ์ทองชิวถ่ายภาพสุวิมลจินมูล TNN Sky News รายงาน